สวัสดีครับ ผมธนัทโรจนสวิญญา รับหน้าที่เป็นพิธีกร และในวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงโครงการที่มีชื่อว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวาน ซึ่งในโครงการนี้เราจะรณรงค์ในเรื่องพฤติกรรมของนักศึกษาในการแสดงออกทางด้านความรักที่ไม่เหมาะสมครับ
โดยกลุ่มเป้าหมายที่เราจะพบเห็นได้โดยส่วนใหญ่ ก็คือนักศึกษาภายในมหาวิทยาลัย ซึ่งพื้นที่ส่วนมากที่เราจะพบเห็นได้ง่าย ก็จะเป็นบริเวณถนนกดดันในช่วงเย็นตั้งแต่เวลา 6:30 เป็นต้นไป และอีกสถานที่ก็คือภายในห้องสมุด โดยนักศึกษาส่วนมากใช้สถานที่นี้เพื่อหาความรู้ แต่กลับมีบุคคลบางส่วนใช้เป็นที่พลอดรักกันไปโดยปริยาย
กูเสร็จตั้งนานแล้วนั่ง กูใส่ โลกสวย เดี๋ยวมันหลับเจ๊
เฮ้ยมึงดูสองคนนี้ดิ ทำอะไรกันวะเนี่ย
อืม มันโคตรน่าเกลียดเลย
ไม่อายคนเลย
ทำอะไรกัน โอ้โห ไอ้เหี้ยมันไม่รอกลับไปทำที่บ้านวะ
เจ๊ครับไม่รอมึงเก็บออกแล้ว
ไปไหนจ๊ะ
ครบแล้ว นี่หรือเมืองพุทธ
โอ้ยเปิดโรงแรมไปอย่างงี้
ขอโทษนะคือแบบว่าถ้าจะทำอะไรกันก็ไปทำที่อื่นดีกว่าไหมอะแบบที่นี่มหาลัยอะ
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่ทำไมอะแต่ว่าแบบก็คนเดินผ่านไปมาไม่รู้สึกอายบ้างเหรอ
คุยกันนั่ง
ไม่ถ้านั่งคุยกันธรรมดามันไม่เป็นไรไงแต่ดูนี่นั่งทำอะไรกันนะแต่ก่อนจุกก็ไปที่อื่นดีไหมอะ
ปกติ
ก็คือคนเป็นแฟนเขาก็คงไม่มาเอากันที่มหาลัยป่ะ
ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยเป็นแฟนกันปกติ
คือไม่ทำอะไรคนอื่นเขาก็เห็นกันทั้งนั้นอะ นี่นั่งจะเอากันอยู่แล้ว
อะไรก็นั่งปกติคนแฟนกันเขาทำกันแบบนี้ป่ะ
ไหนมีใครทำมั่งนั่งตรงเนี้ยมีแต่คุณนี่แหละทำอะ
มีแฟนกันต้อง นั่งกอดกันก็ปกติป่ะเดินจับมือ
ก็กอดกันก็ไปกอดกันที่อื่นไปเปิดโรงแรมเอากันไม่ใช่ที่มหาลัย
เคยมีแฟนป่ะ
ทำไมอ่ะ นี่มันไม่เกี่ยวอะไรกับนายเลยเนี่ย
ฉันก็มีแฟนแต่ฉันก็ไม่ได้เอาที่มอไง
มีแฟนเหรอไม่น่ามีแฟนนะไม่น่ามีแฟน
นี่ไม่ได้เอาอ่ะนี่ก็นั่งอยู่เฉยๆอ่ะ
คนนี้ ยังไง คือแบบไม่อายกันไม่อายบ้างเหรอ
ทำไมอ่ะ
ควรรู้สึกอายบ้างอะอย่างน้อยอะอยู่ในชุดนักศึกษาด้วย
แบบว่าถอดนี่ก็ได้ใช่ป่ะ
ก็ลองถอดก็ถอดก็ไปเอาที่อื่น นี่นั่งมาตั้งนานแล้วเนี่ย
แล้วไงต้องนั่งนานแค่ไหนมันถึงแบบ
มันไม่เกี่ยวหรอกแต่เข้าใจไหมนี่มหาลัยอ่ะ คนอื่นเขาก็มาเรียนกัน จะกอดจูบกันก็ไปที่อื่น
ในห้องเรียนเนี่ย
ก็ไปทำกันที่คนเขาไม่เห็นดิ
มีแฟนทำแบบนี้กันปะคะมีการจับมือปะ
เขาไปทำมันในซ่องในโรงแรมโน่นไม่ทำที่นี่หรอก
ไม่มีแฟนไม่เคยมีแฟนพูดไม่ได้หรอก
ทำไมจะพูดไม่ได้มีการศึกษาไงพ่อแม่สอนมาดี ไม่มานั่งจ่องขึ้นมาที่มหาลัยหรอกบ้าหรือเปล่า สาดเสีย พ่อแม่สอนมาไงอะ
สอนมาดี
นี่ดีแล้วเหรอใครบอกว่าดีเนี่ยไปฟังจากที่ไหนมา
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะต่อไปนี้จะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
ก็นี่นะครับเป็นสถานการณ์หนึ่งนะครับ ที่จัดขึ้นมานะครับเป็นส่วนหนึ่งของโครงการอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะครับ เป็นการรณรงค์ เรื่องในพฤติกรรมของนักศึกษานะครับ ที่ไม่เหมาะสมในมหาวิทยาลัยนะ ครับก็อยากจะให้นักศึกษาทุกคนนะครับมีจิตสำนึกเรื่อง การแสดงออกทางด้านความรักนะครับในรั้วมหาวิทยาลัย ทั้งในที่สาธารณะหรืออะไรครับ อยากจะให้เกียรติสถานที่และบุคคลอื่นนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ บุคคลที่เห็นเหตุการณ์กันนะครับ ครับกับเหตุการณ์เมื่อกี้ที่เกิดขึ้นเป็นการแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม คิดเห็นยังไงกับเหตุการณ์แบบเมื่อกี้ครับ
คิดว่ามันเป็นพฤติกรรมที่เป็นตัวอย่างไม่ดีอะค่ะ ถ้าเกิดว่ารุ่นน้องเดินมาเห็นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเอาไปเลียนแบบทำให้สังคมแย่ลงอะค่ะ
ครับ
ไม่เหมาะสมอะค่ะ เพราะว่าเป็นสถานที่แบบว่า คือเป็นสถานที่โรงเรียนนะคะ ควรเคารพแล้วก็ให้เกียรติสถานที่หน่อยอะค่ะ
ครับ แล้วคิดว่าปัญหาเนี้ยเราควรจะแก้ไขยังไง
น่าจะเป็นที่ตัวบุคคลที่กระทำอะค่ะ เขาควรจะมีจิตสำนึกหรือว่า
ในเรื่องความคิด
ใช่เรื่องความคิดแล้วก็วัฒนธรรมของบ้านเรากับที่อื่นมันไม่เหมือนกันใช่ค่ะ
ก็คือแบบถ้าสมมติเราเดินไปเห็นถ้าเป็นเพื่อนเราเราก็สามารถตักเตือนได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็นคนอื่นก็แบบอาจจะเดินเข้าไปแล้วก็แบบมองเขามองแบบให้เขาเห็นเลยให้เขาใช่ให้เขาเกรงใจว่าแบบเออมันไม่สมควรมันไม่เหมาะสมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็บางทีแบบถ้าเจอแบบนี้ก็บางทีก็เราก็มองนะคะ คือแบบ
ให้เขารู้ตัว
บางคนก็ไม่อายนะที่บางทีเรามองแล้วเขาก็ไม่อายแต่ถ้าเป็นเพื่อนเราก็โอเคตักเตือนได้อะไรได้ ก็บอกให้แบบให้ทำให้ถูกกาลเทศะนะ คือมันไม่ใช่ที่ส่วนตัวของเรา มันเป็น
ถ้าคุณจะทำอะไรคุณก็ไปทำที่ห้องคุณ
ไปทำที่ห้องส่วนตัวตามสบายเลย
ใช่
ผมว่ามันไม่ควรฮะ เพราะว่าถ้าใครเดินผ่านมาเนี่ยก็ยืนดูกันเลยอ่ะ มันเป็นอะไรที่แบบ ในสังคมไทยเราก็มีวัฒนธรรมอ่ะพี่ คือทำอย่างนั้นมันจะดูแบบ
ไม่เหมาะสม
ไม่เหมาะสมครับมันสังคมไทยมันไม่เหมือนสังคมต่างชาตินะฮะ
แล้วเราคิดว่ามันควรจะแก้ไขยังไงกับปัญหานี้
ถ้าแก้ไขผมว่าต้องปลูกฝังที่ตัวคนนะฮะอย่าง <laughs> ถ้าอย่างนี้ก็ถ้าพูดในแง่ตลกก็ให้เรียกคนมามุงดูเยอะๆ
ให้อายไป
ให้อายกันไปเลย
คิดว่ามันไม่เหมาะสมนะครับเพราะว่ามันอยู่ในที่สาธารณะครับ ก็มันเป็นที่แหล่งรวมแบบว่าคนต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องอยู่ร่วมกันนะครับ
ทั้งอาจารย์
ใช่ครับ
นักศึกษา
ทั้งนักศึกษาทั้งหลายๆคน
แล้วคิดว่าปัญหาเนี้ยจะควรจะแก้ไขยังไง
ก็มันก็ไม่น่าเกิดขึ้นในมหาลัยครับพี่มันก็สะท้อนภาพสังคมได้หลายหลายด้านนะครับพี่แบบคนทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยก็มันส่งผลหลายหลายด้านต่อมหาลัยสังคมอะไรครับภาพลักษณ์มหาลัยอะไรเงี้ยครับพี่
ค่ะมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
ใช่ครับมันแบบไม่น่าเกิดกับคนประมาณวัยเนี้ยครับเพราะว่ามันกำลังวัยเรียนเนาะพี่เนาะก็ไม่น่าเกิดกับวัยเนี้ยครับ
แต่ถ้าสมมติว่ามันแบบว่ามากเกินไปจริงๆอ่ะ
ก็น่าจะเข้าไปตักเตือนว่าไม่ควรนะมันเป็นที่สาธารณะถ้าเกิดว่ามีอะไรก็ทำในที่ลับตาดีกว่า
นึกว่าเรื่องจริงคิดว่าเรื่องจริงครับแต่ก็ไม่ใช่ครับ
แล้วถ้านักศึกษาแบบว่าในมหาลัยทำแบบนี้จะมีแนวทางแก้ไขยังไงคะ
แก้ไขไง
บอกดิพี่รออะไรอ่ะ <laughs> เดินไปบอกดิครับ
บอกเลยครับ
บอกเลย
เดินไปบอก
สะกิดเลยครับสะกิด
เลยพี่พอแล้ว
ก็คงต้องออกกฎแต่มั้งครับ หรือไม่ก็ปรึกษาอาจารย์ดู
น้องคิดเห็นยังไงกับเหตุการณ์เมื่อกี้พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในมหาวิทยาลัย
มันก็ไม่เหมาะสมอยู่แล้วครับเพราะว่ามันอยู่ในมหาลัยชุดนักศึกษาอาจจะทำให้เสื่อมเสียชื่อสถาบันอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
ก็คิดว่ามันดูไม่ดีนะคะ ที่จะทำแบบนี้แบบใส่ชุดนักศึกษาแล้วก็อยู่ในสถานศึกษาผู้ใหญ่มองมาก็ไม่ดีเลยค่ะ
ควรต้องตักเตือนนะครับ อาจจะแบบว่าเดินผ่านแล้วมองจี้จิก
หนูว่าน่าจะแก้ไขที่ตัวคนมากกว่า แก้ที่ความคิดของตัวเองมากกว่าว่าสมควรหรือไม่สมควรค่ะ
ครับโอเคขอบคุณครับ โดยกิจกรรมนี้นะครับเราจัดขึ้นเพื่อให้นักศึกษาปรับเปลี่ยนมุมมองทัศนคติ และพฤติกรรมการแสดงออกทางด้านความรัก ให้เหมาะสมกับวัฒนธรรมไทยในปัจจุบัน และให้เหมาะสมกับสถานศึกษา ซึ่งเป็นพื้นที่สาธารณะครับ หลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมโครงการอดเปรี้ยวไว้กินหวาน พวกเราจึงทำการประเมินผลกิจกรรม โดยให้นักศึกษากรอกแบบสอบถาม และสัมภาษณ์ผู้คนที่พบเห็นหรือรับรู้เกี่ยวกับกิจกรรม รวมไปถึงการโพสต์คลิปกิจกรรม